วันนี้นะครับ จะนำเสนอไม้ดอกนะครับ ไม้ดอกต้นนี้คือต้นอะไรนะ โอ้โห เราเลี้ยงมันนานมากเลยนะครับ กว่าที่จะเห็นผลงานของต้นนี้นะครับ เราต้องใส่ความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ คอยดูแลประคบประหงมให้เป็นอย่างดีนะครับ และแล้วนะครับ ผลงานของต้นไม้ต้นนี้ก็มาแล้วครับผม นี่เลยครับ โอ้โห ดอกมันสวยจริงๆ สวยขนาดชนิดที่เรียกว่า ครั้งแรกที่เห็นนะครับ มีความประทับใจว่ามิเสียแรงนะครับ ที่เราได้ตั้งหน้าตั้งตา ใส่น้ำนะครับใส่ปุ๋ยนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยทุกวันเท่าที่จะทำให้ต้นไม้สวยๆต้นนี้นะครับ กล้วยไม้พันธุ์งามงามนะครับ จะได้ผลผลิตแบบนี้นะครับ ใช้เวลานานพอสมควรเลย กล้วยไม้นี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้ประจำวันครู ครูผู้มีวิชาความรู้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับ กว่าที่ลูกศิษย์ลูกหาจะออกไปทำมาหากินประกอบอาชีพ แล้วก็ดูแลสังคมประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง มันยากแสนยากเปรียบเสมือนดอกกล้วยไม้นะครับ กว่าที่จะออกดอกให้เราเห็นเนี่ยนะครับ มันนานมากเลย แต่พอดีออกแล้วนะครับ อยู่คงทนเหมือนดังครูนะครับ ครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนให้ความรู้กับลูกศิษย์ลูกหาครับผมสวัสดีครับ